ครับวันนี้เรามาทำบุญกันที่ จังหวัดเชียงใหม่ แล้วก็วัดอะไรนั้นเดี๋ยวจะให้
อยู่ในกระเป๋าใหญ่
ด็อกเตอร์สุภลักษณ์ล้อมลายนะครับบรรยายความเป็นมาของวัดนี้นะครับอ่ะเชิญด็อกเตอร์ครับ
อ่า สวัสดีเจ้า วันนี้นะคะ ทีมงานเรามา เอ่อ ทำบุญไหว้พระที่วัดสลีวันเด่นเด่นสลีเมืองแกนนะคะ ซึ่งวัดนี้ ในอดีต เป็นวัดเล็กๆนะคะ ซึ่ง ไม่มี อะไรมากมาย แต่ เมื่อครูบาเทืองนาตสีโรเนี่ยนะ เอ่อเริ่มเข้ามาอยู่วัดมาจำพรรษาที่วัดนี้ วัดเด่นสลีเมืองแกนก็ กลายเป็นวัดอย่างที่พวกเราเห็นในปัจจุบัน ซึ่งเริ่มเริ่มจากการที่ เอ่อมี ต้นโพ ต้นโพ คือ เป็นภาษากลางนะคะ แต่คำเมือง จะเรียกว่าต้นสลี นะคะ ซึ่งต้นสลีก็คือต้นโพ เกิดขึ้นมาพร้อมกับ การที่ครูบาเทืองมาจำพรรษาที่นี่นะคะ ตอนนี้ก็ได้มี สาธุชนไม่ว่าจะเป็นคนไทย คนต่างชาติมาจากทุกมุมโลก ได้มา กราบไหว้บูชาและ ทำบุญกันอย่างมากมาย ซึ่งวัดก็พัฒนาไปเรื่อยๆ จน เราเห็นมาแต่ละครั้งเปลี่ยนไปทุกทุกครั้งเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมแต่ละจุดกันนะคะ คัดก่อนค่ะ มุมนี้จะเป็น เจดีย์ซึ่งเป็นเจดีย์ของ สิบสอง ราศีนะคะ ก็จะมีทุกราศีเลยไล่ไปนะคะ ของแต่ละ ราศี ซึ่งสวยงาม อลังการตาอย่างมากเลยค่ะ ใคร ราศีไหนก็ไปกราบไหว้ได้นะคะ และตอนนี้มีการสร้างบุญ เพิ่มเติมอีกหลายๆจุดเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูด้านนี้นะคะ
นั่งเป็นม่วนนะ แต่บ้าน
เดินปอประตูนะแม่จ้ะ
ม่วนเนาะ
จ้า สะอาดสะอ้าน
อ่ะ
ที่อยู่ด้านนี้นะคะอ่านได้
จะห่างไปจะห่างไป เดี๋ยว
มุมนี้จะเป็นเจดีย์นะคะ ซึ่งอย่างที่บอกก็คือเจดีย์สิบสองราศีไล่ไป ใกล้ๆตรงนี้เป็น ปีชวด อันนี้ขององค์ปีชวดนะคะ
ปีชวด
ปีชวด
ปีที่แล้ว
เอ่อเริ่มจากปีชวดไล่ไปเรื่อยๆนะคะ
ชวดทะลุ
เอ่อที่ที่ซูมไปที่ที่ อันนี้ของปีชวดนะคะแล้วก็ไล่ไปฉลู ขานเถาะ มะลงมะเสงไล่ไปที่ถ่ายมุมนี้ให้หน่อยสิสวยจัง
นี่มุม เจดีย์ใหญ่องค์นี้เจดีย์อ่ะ
เจดีย์ใหญ่ค่ะอันนี้อันนี้มุมกลางเจดีย์ใหญ่เลยนะคะสวยงามมาก
ไปเดี๋ยวไปดูที่อื่นต่อ
ค่ะเดี๋ยวมาดูที่อื่นต่อ ขอไหว้ไหว้ปีปีเถาะแป๊บนึง สวยงาม อันนี้ เถาะ อันนี้จะเป็นพระธาตุประจำปีเถาะนะคะ ซึ่งพระบรมธาตุประจำปีเถาะก็คือวัด พระ ธาตุแช่แห้งที่อยู่จังหวัดน่านนะคะแต่ตอนนี้เขามาจำลองไว้ที่ที่ตรงนี้ทั้งสิบสองราศีนะคะสวยงามมากค่ะ
จำลองไว้
กราบไหว้หน่อยนึง
ปีเกิดเลยใช่ปะ
ปีเกิด อยากถ่ายรูป บริเวณนี้จะเป็นบริเวณด้านหน้าของวัดนะคะ อ่าซึ่งจะมีทั้งวิหารพระเจ้าทันใจ วิหารพระเจ้า พันตนนะคะ และที่เราเห็นสวยงามสีสวยงามนี่จะเป็น นกกระลิงกะลาซึ่งเป็น นกในตำนานของทางภาคเหนือนะคะว่า เป็นนกที่จะ ทำให้เราได้สู่สวงสวรรค์นะคะใครได้มากราบไหว้หรือ เอ่อ ทำบุญร่วมกับ นก ในตรงนี้เนี่ยจะได้ ไปสู่ภพภูมิที่ดีไปสู่สวงสวรรค์นะคะก็จะมีทั้ง สีสันสีแดงกับสีน้ำเงินซึ่งก็จะเน้นเรื่องความสวยงามและความสดใสของ คนที่มาทำบุญ แล้วก็ถัดไปก็จะเป็นหอพระธรรมนะคะ หอพระธรรมแล้วก็ถัดไปก็จะเป็นวิหาร องค์ใหญ่นะคะซึ่งก็เป็นวิหารหลัก ซึ่งตอนนี้กำลังมีการ เชิญชวนร่วมทำบุญนะคะเพื่อ ครบรอบวันเขาเรียกวันอะไรนะ ของเอ่อเจ้าอาวาสเป็นครบรอบวันวันเกิด
วันเกิดเนี่ยอ่า
วันเกิดของท่านเจ้าอาวาสนะคะ ก็จะมีการ ทำตุงให้ตุงที่ทำด้วยเงิน นะคะ ก็ทำบุญร่วมกัน ซึ่งท่าน
นั้น
ท่านก็จะเอาไป
อืม
ทำบุญต่อ
นั่นนะอุโบสถจะมั่งนั้น
นะคะอันนี้อุโบสถวิหาร
อืมวิหาร
วิหารค่ะ
อุโบสถเหมือนกำลังสร้างหรือไง
อุโบสถนี่
โน่นปะหลังโน้นไหม
มีสามนะคะ ซึ่งด้านแถบแถบด้านหน้าตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่ตอนนี้กำลังเพิ่มเติมในส่วนของอุโบสถใหญ่หนึ่งหนึ่งอุโบสถนะคะ
น่ะอุโบสถน่าจะใหญ่
และด้านนู้นก็จะมีอีก ซึ่งซึ่งถือได้ว่า เอ่อมีการสร้างเพิ่มเติมตลอดเวลา
อืมพัฒนาให้ใหญ่โต
นะคะ ให้ใหญ่โตต่อไปซึ่ง
ก็เชิญนักท่องเที่ยวมาชม
เช่นเอ่อเท่าที่เห็นตอนนี้นี่ก็จะมีทั้ง ชาวเมื่อกี้ที่เจอกันก็คือมีทั้งกรุงเทพ มีทั้งภาคใต้
อืม
และมีชาวจีน มีชาวญี่ปุ่น
อืมฝรั่งด้วย
ฝรั่งก็มีมา เพราะฉะนั้นตอนนี้พอเริ่มหลังโควิด ปุ๊บเนี่ย ก็พอเชียงใหม่เปิดวัดวาอารามในเชียงใหม่ รวมถึงวัดเด่นสลีของเราก็จะมีเอ่อผู้คนมา เอ่อทำบุญทำบุญ
ช่วงนี้หาที่พักยากด้วยเฉพาะเสาร์อาทิตย์มันหยุด
ใช่ ค่ะ ค่ะ ก็เชิญชมในส่วนต่างๆต่อไปค่ะ
อ่า
โอเค